มันมีผู้เว้าถืออยู่เนี่ยมันเบิ่งเราห้องเนี่ยห้องบ่เซาจักเทื่อเด้หั่น
ว่าได้บีบดิบ่ายธรรมดา
มันมา
สามสองสามสี่บ่
เ
เท่าใด สามสี่สองสี่
จ็ดสิบก็สัตว์
สามสี่สองสี่เอาสามสี่คืออีเลีย
เออ
เอาเว้ย
ยังว่าเนาะตัวนี้เนาะตัวนี้เนาะเบิ่งมันกะอันแต่ว่าชัดมากเลยได้สามนะ
อ่าอ่า
เออเวีย
สามสี่บ่ครับ
เออ สามสี่บ่นั่นนั่น
แม่นแม่นมาเป็นว่า
อะ
แม่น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 
สามสี่อีหลีบ่ฮะน่ะ
นั่น
อ่ายกมือว่าอ่านยกมือว่า
ยกมือพร้อมแม่นน่ะเด้อสาวนี่เด้อพี่น้องเอ้ย
นั่น
สามสี่อีหลีมันบ่
เดี๋ยวจะฟัง นี่
ฮะ
โอ้ย
เอา
น่ะ
นี่
เห็นตัวใด
เอาเบิ่งไกลๆเห็นเห็นสัตว์
เอาเบิ่งไกล
โอ้ยจะรักษาผมต้องนี่นี่นี่ไงมันคือ
เจ็ดสี่เจ็ดสอง
นั่นไม่เกลียดแล้ว
น่ะ
ๆบ้านนี้เก็ตซี่เก็ตสองมา
ไปว่ามัน
มันเห็นบ่คือกัน
หลายคนบ่คือกันยังว่า
คนเห็นมันคือกันว่า
ถ้าเห็นภาพคุณเห็นเป็นครั้งอีก เออเนี่ยบึกบึก
เอาพอแล้วไปไว้
เออ
ไป
โชคลาภของร้านเนี่ยเนี่ยระวังคนสิมาลากเอาเด้อนี่ละพญาข้างคก ผู้ให้เรียกก็อยู่นี่ละใส่เบิ่งโตกัน
ไม่ใช่แล้วเนาะคนนี้ดอก
ใส่ละโอ้
คนนี้เรามันเกิดเขามาคือเก่า
ยังไงนี่ นี่กับเขามาคือเก่ากันบ่ใส่ละโอ้นี่เด้นี่ นี่แหละครับพญาข้างคก ตัวให้เลขเด็ดร้านก๋วยเตี๋ยว
บินมา
ร้านนี้ละอยู่อำเภอกุดจับอุดรบ้านพักกัดหญ้า
แม่พี่หมดเก้าอะนะ
อ่าพญาข้างโคกให้หวยร้านก๋วยเตี๋ยว
ไอ้
แค่มาเนี่ยนะเห็นค่ะ
มาแล้วเรียกร้านก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว
นั่นน่ะเป็น
เอามันก็เห็นคักแท้
เป็นหาก็ได้เป็นเจ็ดเนาะเจน่ะมึงว่าเป็นเจ็ดบ่
อ่า
อ๋อเห็นคักอีหลีได้
ครับ
เออ
น่ะลุงหอม
ครับเออแม่นบ่
เห็นเออเห็นเออ
ป้าเห็นบักคักเลยอ่ะ
เจ็ดยังมาเนี่ย
ไปจังสั้นล่ะเจ็ดสี่พร้อมบ่
อ่าก็ตาม
ฟ้าเลขเจ็ดเห็นคักเลขเจ็ดเลยอ่ะบ่แม่น
เจ็ดห้าเจ็ดห้า ว่างหันหาเจ็ด
เลขหานี่มาบ่เป็นหาก็เป็นสามก็ได้เนี่ยมันเหมือดแท้ไอ้ท่าน
ได้เยอะได้เยอะ
หายลูก
เออมันเห็น
อ่าได้แล้วได้แล้ว
หายแล้วไว้
อ่าโอ้เห็นอยู่ไกลๆมันมันมันสิชัดดีก็เห็นอยู่ไกลป่ะ
เห็นเห็น
นี่เป็นยังไงสามสี่ต้น
อ่ามัน อยู่เนี่ยมันเป็น
เออไกลๆแล้วเห็น
เออเบิ่งเป็น
เอาแม่นแม่น
เป็นสามก็ได้เป็นสี่ก็ได้
ผู้อยังหนึงก็เห็นสามทีนแล้ว
ประมาณ
เพราะว่าหางมันลงมา มันขีดได้ใช่ไหมมันสิเป็นนะใช่ไหมเกียดลงมา มันสิขีดนะ
อ่าโอเค
โอเคโอเคมันมัน
มาแล้ว เลขร้านก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว มันหมานเด้อเลขร้านก๋วยเตี๋ยวเพื่อคุณจับอุดรมาแล้วของเก่าละเอามาแล้วบัดนี้ให้แล้วห้องก๊อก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 
ข้างล่างน่ะมันเจ็ดเด้
เออ หมดแล้ว
เอามันก็คือเจ็ดเจ็ดอีหลีเลยเนาะ
คืออีหลีคือ
มองนี้มองนี้มันเป็นเลขเจ็ดบ่
เออ
ไป
แต่ว่ามองนี้มันคือเลขสามอันนี้คือคือเลขสองเลขาไปจั่งซั้น
เออ แต่ว่ามือนั้นมันบ่ชัดปานนี้เนาะมือนี้มันยังชัดเอออย่าดีดลูกอย่าดีดเอาเมียมาเบิ่งเมีย
เออมื้อนั้นมาซัดปานนี้ มาเบิ่งมาเบิ่งล่ะมาเบิ่งเร็ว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 
ไปเบิ่ง
ต้องเบิ่งบอกกันบ่เป็นน้อยๆน่ะ
อยู่ใกล้ๆบ่เห็น
เออเอาเร่งเร่งเร่ง
หาเก้าบ่
นั่น
หาเก้ามันออกแล้วเกีย
เอา
มันมีอย่างสองมันคือจังเลขสองนี่ก็คือจังเลขสี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นั่นน่ะสามสี่บาทนี่
เออเออแม่นความเล่าเลยเดียว
คือกันยังมาอ่า
เอาเบิ่งบ่เบิ่งบ่คือกันแต่ละคนเนาะ
เออ
หลายคน
เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งจ่อๆเบิ่งจ่อๆตัวใดล่ะตัวใด
อันอันอันนี้อันนี้เลขสี่
อ่า
อันนี้สี่
มาได้ใส่น่ะฮะ
สี่เลยลงมาจังซี่
มาใส่
เบิ่งจังหนึ่งก็คือเก้าเบิ่งจังหนึ่งก็คือสองเนี่ย เนี่ยแม่อันนี้เป็นหัว อันขีดมานี่ก็เป็นเป็นสองเบิ่งจังหนึ่งก็คือเลขสี่
เมื่อเช้านี้เพิ่นก็ว่าสี่
ว่าผู้ใดบอกถึงแล้วจะออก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 นะ
เออ เออ อ่าน
คุยไปจับ
อาจารย์ที่
ว่าบักเบี้ยที่จ้าเพเห็นบ่เพ
ไปให้
เอาเอาภาษาเบิ่งนั่นได้ไหมล่ะมามามาเดี๋ยวทานบ่คือกัน มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง
มันเลขเด้
เออตัวใดตัวใดตัวใดเอา
ฟัง
มาเรียนเบิ่ง
เห็นตัวหยังบัด
น้องน้ำไปตักนี่เมียสิบอกไหม
ว่ามันหาเจ็ด
แน่
หรือหาสอง
น่ะ
นั่นเห็นบ่
หาเจ็ดหรือหาสอง
บ่ตึกกัน
ไปตักอันนั้นให้ตักอันนั้นให้เจ๊
ว่าเลขหาเนี่ยก่อน
อืม
เบิ่ง
เมื่อเช้าได้หาเมื่อ
จับล้อกัน
ว่ามันเลขเจ็ดนี่เบิ่ง
ให้มันเจ็ดหายห้องแห้งด้วยโอ้บ่ทันได้
เจ้าสิมันสิตายก่อน
โอ้ย
บอกแม่
แล้ว
ใบที่ตะแลอัน
ถามแล้วว่าสามทีแล้วก็บอกว่าติ๊ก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 อยู่นั่น
เออบายเจ็ดแล้ว
แต่ว่าเขาบ่ได้บายแห้งได้เก็บมันสิจับค่อยๆ
โอ้ยมันเจ็ดก็คักแล้วว่ะ
เขียนมาก่อน
เจ็ดห้าเจ็ด
เก็บหา
โอเขียนที่แรกกัน
ฮะ
นั่น
ท้อง
เจ็ดห้าบ่
ห้าเจ็ด
น่ะ
ห้าเจ็ดเจ็ดห้า
ขนาดเลขน่ะ มันเป็นคือเลขหนึ่งแต่เป็นเลขเก็บอยู่แล้วหั่นน่ะ
ตัวเก่านี่วะ
มันสิเป็น
พันบ่ห้าเจ็ดเนี่ยก็เป็นสามเจ็ดได้เจ็ดนี่ชัดเจนเลย
ห้าเจ็ด เออ นี่ล่ะมันมันสอนกันนี่
ตัวเก่าวะคันตัวเก่าห้องแห้งเลยโอ้ยแม่นละ
เออ
เจ็ดกับพ่อตาบอก
อืมนี่ละ
เอาเบิ่งหา
เจ็ดห้า
เบิ่งหาเนี่ยมันเป็นคือเลขสามนี่เบิ่งอย่างหนึ่ง
บ่หากับ เออบ่หากับสามบ่สามกับ
นะ เออสองอันนี้อันเจ็ด
สามเจ็ดเจ็ดห้ามั้ง
เจ็ดนี่มันงามอยู่เจ็ดนั่น
เจ็ดมันงาม
ระวังดูนะครับเด้อโอ้ตรวจขาตรวจมือไว้แล้ว
ไอ้โยก
ครับ
คือว่าจันมันมาน่ะ
อ่าถือว่าสั่นงวดนี่บอกแล้วเจ้
วันนี้ถึงแล้ว
เอา
เอานิมนต์นิมนต์นิมนต์ไว้
เออ เดี๋ยวน้องๆถ่ายถ่ายรูปยี่บัตรนะ